สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เกาโชสราอิตาลี วิเคราะห์บอลแบบเจ๊ๆใน OKJdum สนับสนุนโดย ค่ำคืนวันศุกร์นะพวกแกนะตีสองสี่สิบห้านาทีอันดับ สิบห้า อย่างซาสซูโอโลเปิดบ้านพบจ่าฝูงอย่างนาโปลีว่าที่แชมป์เซเรียอาซีซั่นนี้นะซาสซูโอโลชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งจากห้านัดหลังสุด ส่วนนาโปลีเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งฟอร์มร้อนแรงกว่าชัดเจนนะ head to head นาโปลีก็ดีกว่าชนะสองเสมอสองและแพ้ซาสซูโอโลแค่เกมเดียวจากห้านัดหลังสุดที่ดวลกันนะพวกแกนะเอาตัวไปเล่นกันนิดนึงก็แล้วกันซาสซูโอโลวันนี้มาตินเออร์ลิชมาเตอุสเอนริเก้แล้วก็เกรกอร์เดเฟลเป็นตัวรุกนะส่วนนาโปลีนะจ๊ะวันนี้คิมมินแจฟรองก์แซมโบองกีซ่าและกองหน้าฟอร์มร้อนแรงอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนนะคู่นี้นาโปลีบุกไปบังคับชนะสองประตูพวกแกถึงจะโอเคฟินเฟอร์ได้หนึ่งประตู ไม้โอเคนะตัวชาไปแถบหนึ่งเหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์อะไรแบบนี้ซึ่งจะทำดูแล้วโอกาสที่นาโปลีจะบุกเก็บสามแต้มวันนี้มีสูงเลยลุ้นแค่สกอร์ขาดซึ่งดูแล้วก็ไม่น่ายากเหนือบ่ากว่าแรงของนาโปลีวันนี้น่าจะทะลุไปถึงสองลูกสามลูกได้นะเพราะฉะนั้นนาโปลีโอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ YouTube โอเคเจ๊ดำ TikTok Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้เลยนะอยู่ไหหลอดนะ แล้วเหมือนเดิมมีความสุขสนุกกับบอลในทุกวันกันแล้วกันโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้ไปเว้ย